Merry Christmas ผ่านไปแล้ว1วันสำหรับ Merry Christmas ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพ เรามาเที่ยวเชียงใหม่ในเมืองกัน เพื่อที่เดี๋ยวจะไปหมู่บ้านแม่กำปองต่อ ตอนนี้ถ่ายรูปเล่นกันไปก่อน ตูท่าแพ ถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้ว อากาศหนาวเลยอ่ะ เดี๋ยวเราพักอยู่ข้างบนตอนนี้ แวะที่ร้านคาเฟ่เฮดดูน่ารักดีนะ เดินลงมาจากข้างบน แล้วก็จะมาเจอน้ำตกเล็กๆ แล้วก็ซื้อที่นี่ ได้คูปอง เดี๋ยวเดินขึ้นเป็นสะพานไม้ เสียวดิ <laughs>
มาลงมาทางหนึ่งกลับก็คือกลับอีกทางหนึ่ง
ได้กับอีกทางหนึ่ง
เป็นสะพาน
เป็นคาเฟ่อยู่ในน้ำตก
ก็เสียวอยู่นะ ถ่ายรูปสวยที่นี่
นะฮะ
ถ่ายรูปสวย แล้วก็กาแฟอร่อย
Signature Honey lemon cheesecake มอคค่ากาแฟเขาก็ไม่ค่อยขมนะ
โอเค เดี๋ยวพัก สักครู่
แต่จะไปกินข้าวซอย
แล้วก็
แล้วก็
ไปที่พักละ
เจอกัน ใจมันเต้นตึกตักตึกตัก
กูเนี่ยเสี่ยว
ใจมันเต้น
หมู่บ้านแม่กำปอง กับอุณหภูมิ 20 องศา ตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายสอง 20 องศา หนาวอยู่นะ
คนครึกครื้นมากเลยในวันที่
เย็นเย็น
26 ธันวาคม
เย็นเย็นอยู่แหละ โอ้ คนเยอะมาก ว้าว
นี่ดูรีวิวมาทุกร้านแล้วนะ แต่สงสัยจะกินได้แค่ไม่กี่ร้าน แต่จะกินให้มากที่สุด
วันนี้จะ กินให้ครบเลย
โอ้โห
ที่สำคัญไส้อั่วต้องมีไหม
ไส้อั่วป้านิ่มต้องมาก่อน ข้าวซอยเล็งมาแล้ว
ข้าวซอย อะไรอีกอะน้ำเงี้ยว วันนี้เราจะเป็นคอนเทนต์ของ อาหารของกิน หมู่บ้านแม่กำปอง
เดี๋ยวเราหาที่จอด
คนเยอะคนเยอะ
แล้วก็แวะกินอะไรกันเนาะ
ฮัลโหล ถึงแล
พอเจ้อไส้อั่วป้านิ่มเจอที่ว่างกระโดดลงนั่งเลยคนเยอะ
ว ร้านดังใช่ไหมร้านนี้
ใช่ร้านดังแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวซอยกลอยใจใช่
ไส้อั่วปลานิ่มเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ไส้อั่วป้านิ่ม
ทริปนี้เราจะตะเวนกินดีกว่า
อืม
ตะเวนกินตะเวนถ่าย นะเพราะแม่กำปองก็ตะเวนกินตะเวนถ่ายแหละ
อืม
แล้วเดี๋ยวไปดูพวก พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก อากาศดีช่วงอากาศดี
จะได้ไปหรือเปล่า จะได้ไปดูพระอาทิตย์ตกจะตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นไหวไหม
นี่ขนาดวันที่เท่าไหร่เองเนี่ย27ป่ะ 26โอ้คนเยอะแล้วเนาะ
26
เนี่ยเดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านเนี่ยคนโอ้โหยังเยอะเลย ดีนะหนีมาก่อนถ้าช่วงวันสิ้นปีจะขนาดไหน
เนาะ โอ้คงจะคนคงจะเยอะอะคนเยอะมากๆก็ไม่ชอบนะรถมันติดที่จอดรถมันจอดยากอะ
ใช่เมื่อกี้ก่อนมาแล้วก็แวะ ที่จอดรถลำบากถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้รถของ
อืม
ชาวบ้านดีกว่า
ใช่หาที่จอดสักที่นึงแล้วก็เดินแล้วก็นั่งสองแถวขึ้นมาดีกว่า
จอดรถไว้ข้างล่าง เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาเราก็แวะร้านกาแฟ ร้านกาแฟน่ารักสวย
เฮ็ดดู
มีน้ำตกที่ร้านด้วยแล้วก็มีให้เราเดินสลิงด้วยนะ
อืม
สะพานสลิงเสียวดี ก็เดี๋ยวกินอะไรเสร็จก็ไปเดินเล่นต่อโอเค ไส้อั่วเขาอร่อยอ่ะนี่ขนาดว่า ไม่หิวนะ
ไส้อั่วแบบเครื่องเยอะเครื่องเทศเยอะอะ
เดี๋ยวลองแหนมดิ คือทุกเมนูมานี่ร้อนหมดเลยนะ ควันขโมงอ่ะ นี่แหนม อ๋อ
อืม
พริก อร่อย ได้เบียร์หน่อยครับ แจ๋วนะ ขอบคุณครับ นี่มาใหม่
อืมนี่ ว้าว ว้าวมาก
อะไรเนี่ยเรียกว่า
น้ำพริกหนุ่มแคบหมู
น้ำพริกหนุ่มแคบหมู
อยากกินผักแก้ม ได้ไหม
ดีอ่ะแล้วเขามีผักให้แก้มด้วย อร่อย ร้านนี้อร่อยทุกเมนู ไส้อั่วของจริง
อืมไส้อั่วอร่อยมาก
นะ
สุด
อืมอร่อย
มาหาข้าวซอยกิน มีร้านข้าวซอยกอยใจ อยู่ไหนเอ่ย น่าจะเดินขึ้นไปอีก วันนี้คนเยอะนะ ทั้งที่ยังไม่ถึงวันหยุด
ถึงแล้ว
ข้าวซอยกอยใจ
ไปกินกัน
กินกันชั้นสอง
มาแล้ว ขอบคุณครับ
กิน เดี๋ยวนะลุกก่อน
โอ้แล้วก็ได้มากินนะร้าน
ข้าวซอยกอยใจ
ข้าวซอยกอยใจ นี่ ที่สำคัญคือร้อนอะ และอากาศเย็นๆนะ ร้อนกับอากาศเย็นๆอะรู้เรื่อง เรื่องโอเค ดูก่อย นะ น่องเต็มๆแล้วก็พวกเครื่องเคียงเนี่ยเขาให้หยิบเติมได้เลยเนาะ ตามอัธยาศัย ใครอยากกินอะไรเยอะก็เติมเอา อืม อร่อย ลองกินไก่ อืม นิ่ม รวมๆก็ดี เป็นข้าวซอยเหนือที่ รสชาติเหนือ ข้าวซอยกอยใจ เป็นอีกร้านของ แม่กำปองที่ ใครมาก็ต้องกินนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ตะเวนกิน เดี๋ยวเราจะไปต่ออีก
พอแล้ว
หลายที่ จะกินให้หมดทุกร้านเลยวันนี้
สตรอเบอรี่ไม้หนึ่งดิ
กินอีกแล้ว
พริกเกลือได้ค่ะ
ฮะ สามสี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สตรอเบอรี่ไง
อ้าวไม่ใช่เป็นหูลู่หูเลอร์เหรอ
<laughs> ไม่ได้เป็นกินสด
อีกหนึ่งร้านอาหาร
เมลอน
อันนี้ของกินเล่นเนาะ ก็เป็นผลไม้
เย็นฟัน
ร้านก็หน้าร้านข้าวซอยกอยใจแหละ สดชื่นไหม
หวาน
หวานสดชื่นไหนลองชิมสตรอเบอรี่สิ ให้ดูแม่ค้าซะก่อน
นะคะสวย
แม่ค้าน่ารัก โอเคกินต่อไป ไป
อืม
Come on come on Okay. อ่ะไปหาที่ชิมต่อ ที่นี่ก็เป็นบริเวณลานวัดของวัดแม่กำปองเนาะ
วัด อ่าฮะหรือวัดคันธาพฤกษา
หรือเรียก วันนี้ก็จะมีโบสถ์อุโบสถ
กลางน้ำ
กลางน้ำก็เดินลงไปหน่อย ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
อืม
ก็จะเป็นอุโบสถโบสถ์เล็กๆมีพระประธานอยู่ข้างในสวยนะ
สวย
สวยบรรยากาศสวยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปสวยด้วย
อ่าฮะ เมื่อกี้คุณป้าขายลอตเตอรี่บอกว่าแม่กำปองย่อมาจากแม่คือแม่น้ำกำปองคือดอกไม้
โอเค
ถ้ามีโอกาสได้เจอดอกกำปองก็ ไม่รู้อยู่จุดไหน
เดี๋ยวถ่ายให้ดู ไปตลาดต่อดีกว่า สวัสดียามเย็นแม่กำปองอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปตะเวนหาของกิน ช่วงบ่ายยังไม่หนำใจนะ อิ่มซะก่อน เดี๋ยวเย็นเนี้ย มีอีกหลายอย่างที่เราอยากกินและยังไม่ได้กิน มีหมูกระทะมี
มันจะมีร้านนั่งข้างบน กับร้าน
จริงๆจริงๆเขาก็ทำน่ากินทุกร้านแหละแต่เราคงกินทุกร้านไม่ไหวอ่ะ อันนี้ก็เป็นข้างบนแต่ไม่ใช่หมูกระทะเฮ้ยนี่ขนมปังปลา เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตะเวนกิน แล้วก็จะรีวิวต่อ
กินตอนเย็นก็ได้น่าจะหมูกระทะล่ะ คิดว่า
ไม่เดี๋ยวต้องมีอีกเดี๋ยวมีหลายอย่าง กินไม่ได้ก็ซื้อห่อกลับ โอเค
กลับเข้าที่พักไปแล้วเปลี่ยนชุดเตรียมพร้อมรับความหนาวมาเดินกันตอน เย็นนี่น่ากินเนาะข้าวเปลือกงา มันปู
เดี๋ยวเราจองไว้ก่อนร้านนี้
อืม
เต็มหมดเลยสตรอเบอรี่เป็นรอบที่สอง
อร่อยดี ถ่ายรูปให้หน่อย
ร้านนี้น่ากินมาก ไส้ย่าง
เออ
ไส้ย่าง
เนี่ยเจ้าไส้ขี้เหล้าสะดุดกับเดี๋ยว
รอคิวไหมครับ
รอไม่นานหรอกค่ะ ไฟกำลังแรงอ่ะถ่านไฟเก่าถ่านไฟใหม่ไส้จะออกไวไม่ไวอยู่ที่ถ่านไฟเก่าถ่านไฟใหม่
ไฟ ไฟแม่ค้าหรือไฟอะไร
หัว
โอ้ entertain ด้วยเอา ขายไงจ๊ะ
ประมาณละ10 บาท
อ้าวห้าไม้นะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ 4 5 6 7
โอเค อันนี้เรียกอะไรครับ ไข่ปลา ไข่ปลา อ๋อไข่ตุ๋นด้วยเนาะ ไข่ปลา เท่าไหร่ครับ20
ชอบอากาศแบบนี้ที่สุดเลย หนาวหนาว มีไหมเอ่ยแหนมย่าง ร้านนี้ไม่มี แหนมห่อเท่าไหร่คะ
ค่ะแหนม20 บาทค่ะปูฝั่งนู้นเลยค่ะหนูปูฝั่งนู้นเลยค่ะ
เอา ห่อหนึ่ง ได้มาแล้วแหนม มาแล้วครับคุณพี่แกะให้หน่อย
อ้าวรีวิวโอเค อันนี้เธอไปซื้อมาใช่ไหมเขาเรียกแหนม มีชื่อนอกจากแหนมไหมแหนมอะไรแหนม
แห่นม
แหนมปลาย่นหรือ แหนมตุ้มจิ๋ว หรือแหนมอะไร คือ ห่อใหญ่นะแต่พอแกะออกมาเนี่ย เหลือน้อยนึง ได้ละ นี่ครับ
ชิมสิ
เอาชิมเลย
ก็แหนม เปรี้ยวๆ
ชิมเลยอย่างนี้นะ
ร้านนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว
ร้านเมื่อ
ไม่เปรี้ยว
กลางวันเปรี้ยวป่ะ
น่าจะไม่เด่นเรื่องแหนมแต่ว่า ก็นัวๆแหละแต่ไม่เปรี้ยว อ่านว่าอะไร
ไข่ปั๊ม
ไข่ป่ำเป็นไงรสชาติเป็นไงจืด
หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไข่จะเจอ
อ่ะไส้หมู โอ้ เป็นไงบ้างครับไส้หมู
กินวันนี้คืนพรุ่งนี้
อะไรจ๊ะ
ปูไข่
ปูไข่
ไข่ปู
ไข่ปูอ๋อไข่ปูอ้าวชิมเลยเป็นไงไข่ปู มันคืออะไรมันเป็นเนื้อปูเลยหรือใส่แป้งเนาะ
อร่อยดีต้องกินข้าว
กินกับข้าวเหรอ นะ ก็คือไม่กินปูแหละ แต่น่าจะผสมไข่ผสมแป้งหน่อยแหละ
มัน
โอเค
จบด้วยหมูจุ่ม
จบด้วยหมูจุ่ม มีหลายร้านที่เราคงจะต่อคิวกินไม่ได้เพราะว่าคิวมันเยอะมากเนาะ คิวมันเยอะคนเยอะมาก ขนาดยังไม่ถึงปีใหม่นะ คนเยอะมากก็เดี๋ยวเราคงนั่งกินโซจูชิวๆ กับหมูจุ่ม ของร้านเดอะดิ่งใช่ไหม
ร้อน เดอะดิ่ง
เดอะดิ่งหมูจุ่ม หนาวหนาวกินของร้อนๆแล้วก็คงจะไปนอนพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้
Yeah.
เตรียมตัวพรุ่งนี้ก็
นี่ก็จะไปหมู่บ้านมูเซอร์เตรียมพร้อมขึ้นเขาดอยม่อนจอง
โอเค เราไปแล้ว
ที่ผ่านมา ถึงทางไม่เหลือเยื่อใย เธอเห็นฉันไม่มีความหมายหรืออย่างไร
กาแฟเพิ่มพลังยามเช้า <laughs> ที่บ้านแม่กำปอง อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย 15 องศา ที่พักที่นี่โอเคอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ฝั่ง แม่น้ำ ไม่ได้อยู่ฝั่งน้ำตก เคยพักฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็น หมู่บ้าน สวยคนละแบบ ตรงนั้นก็จะนอนฟังเสียงน้ำตก ทั้งคืนน่ะ กินกาแฟใช้ช้อน <laughs>
แต่บ้านพักอ่ะค่อนข้างจะไกลจากตลาด นิดนึงประมาณ800 เมตรอ่ะ ถ้าใครขยันเดินก็เดินได้นะ
เมื่อคืนเรายังเดินกลับเลย
เออเมาแล้วก็เดินได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่เดินก็ เรียกรถได้
สถานีต่อไป ไปไหนนะ <laughs> อมก๋อย 5 ชั่วโมง เดี๋ยวจะพาไปดูหมู่บ้านมูเซอร์ บ๊ายบาย
ถึงทางไม่เหลือเยื่อใย เธอเห็นฉันไม่มีความหมายหรืออย่างไร เลยทิ้ง
ก่อนปีใหม่เราก็จะขึ้นมาสักการะหลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำ
ที่ผ่านมา ถึงทางไม่เหลือเยื่อใย เธอเห็นฉันไม่มีความหมาย
ขอพรจากวัดพระธาตุดอยคำและ ปีหน้าเฮงเฮงรวยรวย
อีกสักเพลงแล้วกันนะครับ เข้ามาโอ้ยุค 90 เต็มตัวเลยทีเดียวเชียว